บัดนี้วันที่6มีนาคม2,568เป็นครั้งที่63ที่ข้าพเจ้านางสาววริศราสายบุตรขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินบทที่1บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจาักรวาลสุอัตราคันฉันตุเทวตาสัทธมังมุริราชัสสะสุนันตุสักขโมกกทางสาเคกามีจรูเปกิริคิสาละตะเตจันทาลิเควิมาเนทีเปรัตเถสคาเมตรุวะนะคะหเนเคหาวัตถุมหิเคเตภูมมาจะยันตุเทวา ชาลาทลวิสมัยยะคขันธ์รรมพนาคาติทันตาสันติเกยังมนีวรวัจนางสาทโวเมสุนันตูธรรมะสวนรกาลวยัมพทันตาธรรมะสวนรกาลวยัมพทันตาธรรมะสวนรกาลวยัมพทันตาบทที่สองบทบูชาพระตนาตตายอิมินาสการเรนะพูทางังพภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธรรมะกับพปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆงอภิปูชยามะ บทที่สบทกราพระัตนตรัยอรหังสมาสัมปโทภะควาพุทธัทงภัคกวนตังอภิวาเทมีสวาขาโตภัควาตาธโมธรมังนมัซ่ามีสุปฏิปันโนภัควัวโตซาวกสร้างโคสร้างคังนมมามี บทที่4บทสวดนมัสการสิทธิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่5บทสวดไตรสนราคมนปาทะ พุทธังสารนังคาฉามิธรรมังสารนังคาฉามิสังฆังสารนังคาฉามิทุติยมปีพุทธังสารนังคาฉามิทุติยมปีธรรมังสารนังคาฉามิทุติยมปีสังฆังสารนังคาฉามิตติยมปีพุทธังสารนังคาฉามิตติยมปีธรรมังสารนังคาฉามิตติยมปีสังฆังสารนังคาฉามิบทที่6บทสวดสัจจกิริยาคาถานาถิเมสารนังอัญงพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสุจาวัชินะสุติเมหโหตุสัทธานาถิเมสารนังอัญงธรรมโมเมสารนังวร วรังเอเตนะสัจจาวัชเชนะสติเมโหตุสปทานตถิเมสาระนังอันยังสังโฆเมสาระนังวรังเอเตนะสัจจาวัชเชนะสติเมโหตุสปทาบทที่7พุทธานุสติอิติปิโสภะคะวะรหังสมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปโนสุขโตโ,ตโรกุทโฑนุโตโรปุริสัทธมะซาติสัทธาทเทว,วมนุสานังพุทโทธภะคะวะตีบทที่แธรรมานุสติ สวาขาโตัวพระขวตาท่าโมสันซิติโกอากาลิโกเอหิปัสติโกป็นายิโกปัดจต่างเวทิต่อโพวิญญูหิตติบทที่เก้าสังขานุสติสุปฏิปันโนพระขวดตัวเาวกสร้างโคชุปฏิปันโนพระขวดตัวเาวกสร้างโคยายาปฏิปันโนพระขวดตัวเาวกสร้างโคซามีจิปฏิปันโนพระขวดตัวเาวกสร้างโคยาติทางจตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาบุคลายิสาพระขวดตัวเาวกสร้างโคอาหุเนยโยปาหุเนยโยชาขีเนโยอัญชลีกรลนิโยอนุตรังบุญญาเขตตังโลกัสติ บทที่10รัตนสูตรยา,านิถาภูตานิสมคตานิปุมานิวายานิวะอัฏฐลิเคสเพวภูตาสมุนาภวันตุอัธโทปิสังกจาสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธาสเพเมตังกรโธะมนุสิยาปชายะทิวาจระตจะหารันติเยพระเริงตัสมาหิเนรคถะอัปปมัตายังกินจิวิทัง ทิวะวาโหรังวาสเคสวายังตรัตนางบนตังนะโมสมังอิทะตะถาคตเตน,นะอิทัมปีพุเทเธรตตานันตังเอเตน,นะสัจเจนะ สวัสดีโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยัทัชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเณนะสมาธิกินจีธรรมปีธรรมเรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดีโหตูยัมพุทธเศโตปริวัฏนะยีสุจิงสมาธิมานันทะริกัญญะมาหุสมาธินาเตนะสมโมนะวิชติอธรรมปีธรรมเรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดีโหตู เยบุคลาอัฏฐสตังปัสสัทาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยญาสุขตัสสสาวกาเอเต สทินานิมหาพลานิอิทัมปีสังเคตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาธรรมเฮนะนิกามิโนโคตะมะสาสะนามเหิเต,ตปฏิปตาอามตังวิไคหะรัทธามุธานิพุติงพุทธะมานะอิทัมปีสังเคตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุยะทินนคิโลปทัทวิงสิตโตสิยาสตุมพิวเตพิอสัมปกรรมปิโยตทูป,ปะมังสัมปุทิสังวัตมิ โยอาิยสัจจานิอเวจจะปสติอิธมปิสังเกตตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสวัตติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิกิจจปิเตโหติปุสัมปมัตตาณเตภวังอัฏฐมะมาทิยันติอิธมปิสังเกตตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสวัตติโหตุสหวัะทัสนะสัมปทายะต ยัสุธรรมาชิหิตาพวันติสกยะทิฏิวิจิจิตจิตจัจรีลัพพตังวาปิยัตติกิจจิจตุหาไาเยหิจวิปปมุตโตจะอาจติฐานานิอภพโภกาตุงอิธรรมปิสังเคตตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสัสติโหตุกินจาปิโสกมังกรติปาปการไกเยนะวาจายุทธเจตสาวาอภพโภโสตสาะปัทจะทายะอภพปตาทิฏฐะปั พระทัสสะอุตตัยธรรมปิสังเขรัตนวปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวตีหตุ วาคัมปะคุ้เพยยาพาพุสิตังเขคิมหานามาเสปะทธรมมสเมิงคิมเหตทูปะมังธรรมะวรังอเทสยินิพพานะคามิงปะระมังเหตายะอิธัมปีพุทธเถรตะนังวุญิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุวโรวรันยุวราโทวะราหะโรอนุตโรธรรมะวรังอเทสยิอิธัมปีพุทธเถรตะนังวุญิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุคีนางปะรานังนาวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตายะทิเกภวัสมิเตคีนานะ พีชาวะอวิหูจิจัตทานิัตติธีรายถายัมปติโปอิธัมปิสังเกรัตนังปนิตังเอตนาสัจเจนะสวัสติโหตุยานิถาภูตานิสมะขตานิภูมานิวายานิวัตาลิเกตถาขตังเทวมนุสสุปุจิตังพุทธังธรรมะสามารถสุวติโหตุยานิถาภูตานิสมะขตานิภูมานิวายานิวัตาลิเกตถาขตังเทวมนุสสุปุจิตังธรรมังนิมัสสา มาสวัตติโหตุยานิถาพุตานิสมะคาตานิภูมานิวายานิวัจายิาาเกตถาคตังเทวะมนุสุปูชิตังสังฆนะมัสสามารถสวัตติโหตุบทที่สิบเอ็ดอาตาติอาตานาติยปริตสัพพะโรกาวินิมตโตสัพพะสตาปวัชิตโตสัพพะเวรามติกันโตนิพุโตจตุวัวงภาวะสัพพิติโยวิรัสันตุสัภาโรโกวินัสตุ มาเปตพวันวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทานาสีริสะนิจังวุธาปจายโนจตารโธรรมาวัันติอายุวันโนสุขขังพลังบทที่12อธิตยปริยายสูตรเอวังเมสุตังเอกังสมยังพคขวาคายายังวิหรารติคายาสีเสสตเิงพิขุสหนะัสเสนาตันตะโขพควาพิขุอมันเตศีสัพพังพิขเวอธิทางกินจะพิขเวสัพพังอธิตัง จักขพิเกเวอธิตตังรูปาอธิตาจักขูวิญญาณาอธิตตังจักขุ่สกปโสุทิตัวย่ำปิทางจักขุ่สกปจสกปรเจาปสิติเวทิตตังสุขังว่าทุขังว่าทุกสมุสุขขังว่าตัมปีติตังเกน่าจิตตังอธิตตังราคะตคนาโทสกินาโมหินาจิตตังชาติยาชาลามนาเนนะสุขีปริเทเวหิทุขีธมนะเสยปิยเสียอธิตตันติวัฒมิโสตังอธิตตังสัทธาธิตาสตวิญญาณังอธิตตังสุตาสกปรสุทิตัวย่ปีทางสุตตาสกปรสกปร ตังอทิตังราคะกินาโทสักินาโมหกินาทิตังชาติยาชาลัมนาเนนโสเกหิวริเทวหิทุขีหิทุกนาสีวิยาหิอทิตตันติวัฒมิการตังอธิตากันธาทิตตาคนะวิญญาณังอทิตังคนะสุขสุทิโตยมผิทังคนะสุขสุขสุศย์ปติเวทิตังสุขังวะทุขังวะทุกสุขังวะตังปิอิตังเกนาอิตังอทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาจิตังชาติยาชาลัมนาเน วิญญาณนงทิตังชิวหาสัพพสวทีต่ตัวยำปิทังชิวหาสพัพพะปัจพะจยาปัจสติเวทยิตังสุข,ขังวาทุกข,ขังวาทุกสมุสุข,ขังวาตัมเปียทิตังเกนะชิตังอธิตังราคัาก,ากินาโทสักินาโมหกินาชิตังชาวิยาชาลำนั้นในนัสุขีเห็นปิเทเวหิจุขุคุเสหิ อุปยาสีอทิตันติวาธมิกายโยอธิโตภณัมภาทิตากายวิญญาณอธิตังกายเยสุปสุวัติโตยัำปิทางกายเยสุปสุปัจจะยาปุชติเวทิธิตังสุขังวะทุกังวะทุกสุโมสุขังวะตัมปิอธิตังเกนาอธิตังอธิตังราคักินาโทสักกินาโมหิินาอธิตังชาติยาชาลัมนาเนนาโสเกหิปริเทวีหิทุกขิหิทุกนัสสีอุปยาสีอธิตันติวาธมิ มโนอทิตโตธรรมะทิตามโนวิญญาณังอทิตังมโนสัมผัสโสุวะทิตโตยำปิทังมโนสัมผัสจัปัจจยาปสติวิธิทิตังสุขังวาทุกขังวาทุสมุสุขังวาตัมปิอติตังเกณฑ์นาทิตังอทิตังราคะทินาโทสักินาโมหิินาอทิตังชาติราชาลามนาเนนะโสเกหิปุสเวีหิตุเขหิทุเขหิทุนาสีปยาสีอัิตันติวาธมิเอวังปัสสังพิกเวสุตตวะยะสาวโกจากุสุมิปีนิมิตติรูป ดูเปสปินิมิตติจักขวิญญาณิปินิมิตติจักขูสัมผัสเสปินิมิตติจามปิทังจักขูสัมผัสจักปัจจยาวกาชติเวทายตังสุขังวาทุกคนคนังวาทุกสุโมสุขังวาตัสมิงปินิมพินตติ သောတသမိပ္ပိနိမ ిత တိသေသသံເທ सुपि နိမ ిత တိသောတဝိညာနိပ္ပိနိမ ిత တိသောတသမ္ပッセပ္ပိနိမ ిత တိယံပိထာညတ်သောတသပစ္စပတ္တယောပชတိဝေทยิตံ सुखं वा दुःखं वा अतो समो सुखं वा သ स्मिन्पि နိမ ిత တိ ਕਾਨਾ သမ ਿਨ ္ पि နိ ਮిత တိ ਕੰ ເທ सुपि နိ ਮిత တိ ਕਾਨ ဝိညာနိပ္ပိနိ ਮిత တိ ਕਾਨasamb ッセပ္ပိနိ ਮిత တိယံပိထာကန asambੱਜ ပတ္တယောပชတိဝေทยิตံ सुखं वा दुःखं वा चसुमुसु सुखं वा तस्मिन्पि နိမ ిత တိជីវ हायापि နိမ ిత တိရသေ सुपि နိမ ిత တိជីវ हा ဝိညာနိပ္ပိနိ ਮిత တိជីវ हाasamb ッセ ปินิมิตติยมปิทางชิวหาสัมปัสจปัจจยาปัจจติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกสมุสุขังวาตัสมิงปินิมิตติกายะสมิงปินิมิตติคนทำเป็นสุปินิมิตติกายวิญญาณิปินิมิตติกายะสัมผัสเสปินิมิตติยมปิทางกายสัมปัสจปัจจยาปัจจติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกสมุสุขังวาตัสมิงปินิมิตติมนัสมิงปินิมิตติทมเปสุปินิมิตติมโน วิญญาณนปีนิม se ิตติมโนสัมผัสสีปีนิมิตติยัมปีทางมโนสัมผัสจัจรยาปัจจติเวทายตันสุขังว่าทุกขังว่าทุกสุขสุขังว่าตัสมิงปีนิมิตตินิปิทางวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสัสมิงมุตตมิติญาณังคีนะ วินาชาติวิสังโรมจเรยังกตังกรณียังนาปรังอัตฐตายติปชาาติติธรรมโวสะภะควะอัตตะนาเตภิขุภะกวัตโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนะวยากะระนัสมิงพันยะมาเนตัสสะพิขุสหัสสะจัอนุปาทายะอัสเวหิจิตตานิวิมุจจิงสูติ บทที่13อานันตลักณะสุดตังเอวังเมสุตังเอกังสมยังพักวาวาราณสียังวิหารติอิสิบานะเนมิกทาเยตันตระโคพักวาปัญจะวักขิเยพิขุอมันเตสิรูปังพิกเวอานันตารูปัญจะหิทังพิกเวอัตตาภวัสานายิทังรูปัง อภัตยสังวรตยัลภิเถจรูเปเอวังเมรุปังหหตุเอวังเมรุปังมาโหสีติยสมาจจโคพิกเวรูปังนันตาตัสมารูปังอภัตยสังวตตินาจจะลัมปติรูเปเอวังเมรุปังหูตุเอวังเมรุปังมาโหสีติเวทนานันตาเวทนาจะหิทัง พิกเวอัตตาภาวสานายทังเวทนาภาทายะสังวัตตยารบเพถะจะเวทนายะเอวังมีเวทนาโหตุเอวังมีเวทนามาโหสีติยศสมาจักโูพิกเวเวทนานันตาตัดสมาเวทนาภาทายะสังวัตตินั่นจะลมพติเวทนายะเอวังมีเวทนาหตุเอวังมีเวทนามาโหสีติสัญญานันตาสัญญาจะหิทังพิกเวอัตตาภาวสานายทังสัญญาภาทายะสังวัตตยารเพถะจะสัญญายะเอวังมีสัญญาหตุเอวังมีสัญญามาหสีติยศสมาจักโคพิกเวสัญญานันตา ตัสมาสัญญาพาทายะสังวตตินาจารมพติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติสังขารานันตาสังขาราจะเหตทังพิเกเวอัตตาสสะวัสสุนายทางสังขาราพาทายะสังวัตเตยุงลพเทะจะสังขารเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาเหสุติยะสมาจักโูพิกเวสังขารานันตาตัสมาสังขาราพาทายะสังวัตตินาจารมพติสังขารสัม สังขารีสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาเฮสุนติวิญญาณังอนันตาวิญญาณังจัดเหตุทางพิเครวอัตตาภาวะอะภวาสาัสสะนายิทางวิญญาณังภาทายาสังวตัตเตยะาละเพธะจะวิญญาณีเ,เอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมา อาโหสีติยัสมาจจคูพิเภวิญญาณังอนันตตาตสมาวิญญาณังจะอภาทาธยสังวตตินจะละมติวิญญาณิเอวเมวิญญาณังโหตุเอวเมวิญญาณังมาโหสีติตังกินนัตถาพิกเวรูปังนิจังวานิจังวติอนิจังพันเตยามปานานิจังทุกขังวะตังสุขังวะจิตุขังพันเตยามปานานิจังทุกขังวิปริณามะธรรมังกัลลังนุตังสมุปัสสิตุงเอตังมะมะเอสนุวามัสมีเอสนุสติ อัตตาติโนเหตังพันเตตังกินมรรธาพิฆเวเวทนานิจังวานิจังวาตินิจังพันเตยัมปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปานานิจังทุกขังวิปริณามะธรรมังกาลังนุตังสมุทุปัสสิตุงเอตังมัมมะเอโสหามัสมินาเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกินมรรธาพิฆเวสัญญานิจังวานิจังวาตินิจังพันเตยัมปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปานานิจังทุกขังวิปริณามะธรรมังกาลังนุตังสมุทุ แม่ค่ะพี่เวสังขารานิจังวานิจังวตินุจังพันเตยมปานานิจังทุกขังวตังสุขังวติทุกขังพันเตยมปานานิจังทุกขังวิปริณามธรรมังกาลังนุตังสมโนกัสตุงเอตังมามาเอโสมัสมิเอโสในอัตติโนเหตังพันเต ตังกินม on, swoją swoją age, ane, to ang, Beast, ัจจาถาพิคเววิญญาณังนินจังวานิจังว <c consolidated> ัติอนิจังปันเตยัมปานานินจังทุกขังวัตังสุขังวัติทุกขังปันเตยัมปานานินจังทุกขังวิปริณามาธรรมานังกลางนุตังสามตุปัสิตรงเอตังมะมะเอโสหามะจสมิเอโสเมอัตติโนเหตังปันเตตัสสมาติหาพิคเวยังกินจิรูปังอัิตานะคัตตปจุบันังอัตถังวะพิหิทวะโอาลิกังวะสุขุมังวะหินังวะปนิตังวะยันจุเรสันติเกวะสัพพังรูปังนิตังมะมะเนโสหามะจสมินะเมโสอััตตตตาิเเอวะมงย ยากาจิวิธนาติตานณคตะัจจุปนาอัฏฐาวาพิทาวาโอาลิกาวาสุขุมวาหินาวาปนิตังวายันตุเรสันติเกวะสัพพะเนตาเวทนาเนตังมะมะเนโสหมัสสมินะเมโสอัตติเอวะเมตังยถาภูตังสมัตปัญญายาทัสทัพังยากาจิวินสัญญาติตานณคตะัจจุปนาอัฏฐาวาพิทาวาโอาลิกาวาสุขุมวาหินาวาปนิตาวายัญโตเรสันติเกวะสัพพังสัญญาเนตังมะมะเนโสหมัสสมินะเมโสอัตติเอวะเมตังยถาภูตังสมัตปัญญายาทัสทัพังเยเกจิสังขารา ຕິຕານະຄະຕາປະຈຸບະນະອັດທະທາວາພິຫິດທາວາໂອລາລິກາວາສຸກຸມາວາຫິນະວາປະນິດາຍາຍັນທຸເລສັນຕິເກວາສະເພສັງຄາຣານິຕັງມະມະນິໂສຫມະສະມິນະເມໂສອັດຕາຕິເວະຕັງຍະາພູອງສມດປຍາຍະຕະັງ ยังกินจิวิญญาณังอติตานัขตปปสุปะนังอัฏฐังวาพิเหทวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปนิตังวายัญจุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนสุหามัสมินะเมสุอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสามารถปัญญายะัตทัพพังเอวังปัสสังพิกเวสุตวะอริยสาวะโกรุปัสิมิงปินิมิตติเวทนายปินิมิตติสัญญายปินิมิตติสังขารีสุปินิมิตติวิญญาณสิมิงปิ นิมพินตตินิพพิทังวิรัติสติวิรคาวิมุตติติวิมุตตังวิมุตตเมติยานังโหติคีนาชาติวิสัางพมัสจริยังกัตังการณียังนาปารังอิทัตตายาติประชาเนติติรัมโมจักภะคะวะอัตถมนาปจจะวัคคิยาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจัปะนาอวยะกัรณะฉมินภัิยะมาเนปัญจัวัคคิยานังภิกขุนังอนุปัฏฐานะ 上にジターにウィモッンスぼっていい。